ตามตัวก่อนเลยแล้วกันนะสั้นๆสักนิดนึงเอาที่ท่านนี้ก่อนแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะนะคะบอสแอมนะคะจาก เจ้าของผลิตภัณฑ์เซรั่มคิวไบรัสการนะคะก็วันนี้ก็ดีใจนะคะแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยนะคะ
ผมมีความรู้สึกว่าท่านมีออร่าความเป็นแม่ ใช่ไหมครับ อ่าแนะนำตัวก่อนครับ
ที่ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ คัดเลือกให้แบรนด์เราเนี่ยเข้ารับรางวัลในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นรางวัลใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็สัญญาว่าสำหรับแอมเองเนี่ยแอมก็จะตั้งใจทำงาน แล้วก็ตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็มีคุณภาพนะคะ มาให้ลูกค้าแบบนี้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะทำงานด้วยความซื่อสัตย์กับลูกค้าแบบนี้ตลอดไปนะคะ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวท่านอื่น ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะ
วันนี้เนาะก็ของเราเนี่ยอย่างที่ทราบดีอยู่แล้วคือเราไม่ได้จ้างดารารีวิวเลยค่ะ
เราจะสลับคืน ทำแบบมืออาชีพ โอเค
ก็จะมาจากลูกค้าที่เขาใช้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็ตัวเมงเนี่ยคือแอมใช้เองเรารู้ว่าเฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยมันดีนะ มันแก้ปัญหาในเรื่องของฝ้ากระริ้วรอยของเราได้นะ แต่พอเราอยากทำให้แบบว่าสินค้าของเราเนี่ยมันดู glow ขึ้น ก็เลยไปทดสอบกับลูกค้าที่กลุ่ม ห้าสิบ บวก หกสิบ บวกอะค่ะ จนไปเจอป้าเล็กแล้วก็ป้าแขอะค่ะ ค่ะวันนี้ก็พาป้าเล็กกับป้าแขมาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าแอมพูดเองเนี่ยก็จะเหมือนว่าเราอวยสินค้าตัวเองใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวให้ป้าเล็กพูดว่าเฮ้ยใช้สินค้าเซรั่มคิวตัวนี้มันดียังไงบ้างนะคะ
ค่ะค่ะป้าก็เป็นแม่ค้าขายน้ำข้างทางนะคะ ตอนนี้ก็เข้าเลขห้าแล้วเอ่อ ป้าใช้ Qserum ตัวเนี้ยมาปีกว่าแล้วค่ะ ก่อนที่เขาจะเปิดตัว เมื่อก่อนเนี้ยหน้าป้าก็เสียมากเอ่อมีครีมตัวไหนดีๆเซรั่มดีๆตัวไหนดีๆป้าก็หามาใช้หมดอะค่ะ ตอนใช้แรกๆมันมันก็ดีนะคะ ดีดีพักหนึ่งหน้าป้าก็ขาวใสขึ้น แต่พอสักระยะหนึ่งมันก็กลับมาคล้ำเสียหนักกว่าเดิม แล้วก็บางตัวใช้ไปนานๆก็ทำให้หน้าของป้ามันมันแสบแสบจนเอ่อ ทนไม่ได้ป้าก็เลยหยุดใช้ไป แล้วพอนานๆเข้าอายุเราก็เริ่มมากขึ้นนะเนาะแล้วก็บวกด้วยสภาพผิวหน้าของป้าเนี่ยที่มัน มันบางบางลงแล้วก็อ่อนแอมาก มันก็เลยทำให้ป้า หาอะไรผลิตภัณฑ์ที่มาบำรุงหน้าให้มันดีขึ้นเหมือนเดิมก็ยากอะค่ะ แต่พอ พอป้ามาเจอ Qserum ตัวเนี้ย ก็ทำให้ป้าเออไม่อยากกลับไปหาตัวอื่นใช้อีกเลยอ่าพอผิวของป้าเริ่มดีขึ้นนะคะ หน้าป้าก็ดูเด็กลงอะค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์ ที่ที่ป้าเห็นชัดเจนเลยคือ ใบหน้าของป้ามันมันมันแข็งแรงขึ้น แล้วก็มันเหมือนมีเกราะป้องกันแสงทำให้หน้าของป้าไม่แสบแดงอะค่ะ ตอนนี้พอไปไหนนะคะก็มีแต่คนทักว่า
ใบเตย น้องเนย
ทำไมป้าหน้าดีขึ้น ป้าก็บอกว่าเออป้าป้าดีใจเนาะป้ามีความสุขที่ได้ป้าที่ที่ป้าได้ผิวที่ผิวที่ดีขึ้นของป้ากลับมาอีกครั้งอะค่ะ
ด้านนี้บ้างค่ะ
ความรู้สึกที่เราใช้เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ที่เราได้
อ๋อดีค่ะ ป้า
จากตอนแรกมีปัญหาอะไรมาก่อนคะ
ก็เป็นกระค่ะ เป็นกระแล้วก็ริ้วรอยค่ะ ริ้วรอยเต็มเลยค่ะ พอใช้แล้วหน้าก็อ่อนลงค่ะ หน้าก็ตึง แล้วก็ริ้วรอยก็หายค่ะ กระก็หายค่ะ ก็ดีขึ้นมาจนหน้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช้ระยะเวลาในการรักษา
อ๋อใช้ใช้มาก็เริ่มแรกเลยค่ะ เริ่มแรกได้ปีกว่าแล้วค่ะ
ได้ปีกว่าเริ่มจางหายในระยะเวลาเดือนที่เท่าไรคะ
อืม ก็หกเจ็ดเดือนนะคะมันใช้ค่อยๆไปอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาหรือเปล่าคะว่ามัน
ก็ใช้ค่ะ ใช้ทุกยี่ห้อค่ะไหนคนไหนว่าดีดี ยี่ห้อไหนว่าดี ลองมาหมดแล้วค่ะ
แล้วแล้วมันมันไม่
สุดท้ายก็
ลองลองมาหมดแล้วค่ะ
ค่ะแล้วมันไม่ตอบโจทย์เราใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะมาหน้ามันรู้สึกมันจะแสบจะร้อนถ้านี่เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งใช่ไหมคะ
อืม
ผัดข้าวแล้วก็ความร้อนเยอะ หน้าก็แสบ แต่ใช้ยี่ห้อนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่แสบไม่ร้อนเลยค่ะ
ทำให้หน้าเราดีขึ้น
ใช้แล้วหน้าผิวหน้าก็ดีขึ้นค่ะ เหมือนว่าหน้าเราเด็กลงอะค่ะ อายุหกสิบนะคะ
โอ้
พอใช้มาหน้าเราก็อ่อนลงแบบ ตอนนั้นริ้วรอยเต็มเลยค่ะ
มีคนทักบ้างไหมคะ
มีคนทักค่ะตอนนี้นะคะ
เยอะมากเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะดีใจ
ก็ดีใจค่ะดีใจมากเลยว่าเออหน้าเราเด็กลงเนาะอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็ปลื้มใจค่ะ เหมือนว่าอายุตั้งหกสิบแล้วอะค่ะ ได้หน้าขนาดนี้แล้วก็ดีค่ะ เนาะดีดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะทางคุณแอมบ้างค่ะ
เฉียดพันล้านไหมอะคะก็เฉียดนะคะเราเปิดตัวมาได้สิบเดือนนะคะยอดขายปาไปแปดร้อยล้านบาทนะคะแล้วก็อย่างที่ทราบดีอยู่แล้วก็คือยอดขายของเราเนี่ยก็มาจากลูกค้าที่เขาใช้อ่าใช้จริงแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำอะค่ะแล้วก็สำหรับตัวแอมเองนะสำหรับแอมเองเลยนะคะแอมคิดว่าการตลาดที่ดีที่สุดก็คือการตลาดแบบปากต่อปากก็คือลูกค้าบอกต่อถึงคุณภาพของสินค้าค่ะถ้าสินค้าเราไม่ดีจริงก็คือการตลาดแบบปากต่อปากก็จะใช้ไม่ได้นะคะแล้วก็วันนี้แอมกล้าพูดได้เต็มปากว่าเซรั่มคิวเติบโตขึ้นนะคะจากคุณภาพของสินค้าอย่างแท้จริงนะคะ
อืม อ่า
เป็นตัวแพลงก์ตอนนะคะตัวนี้ก็เป็นสารสกัดนำเข้านะคะตัวนี้ก็จะอยู่ในเคาน์เตอร์แบรนด์หลักพันหลักหมื่นเลยค่ะที่เราเลือกใช้นะคะตัวนี้ก็จะช่วยให้ใบหน้าของลูกค้าค่ะเต่งตึงกระชับแล้วก็มีน้ำขึ้นด้วยอะค่ะ
ค่ะสำหรับคน
ใช่ นะคะแนะนำสั่งซื้อกับเพจหลักของบริษัทนะคะตอนนี้เซรั่มคิวขายดีมากนะคะจนมีของปลอมแล้วก็ลอกเลียนแบบมาเยอะมากนะคะแล้วก็บริษัทเราไม่มีตัวแทนจำหน่ายบริษัทจัดจำหน่ายปลีกออกสู่ลูกค้าปลีกตรงเลยอะค่ะจากบริษัทเลยนะคะก็ขอให้ลูกค้าสั่งซื้อผ่านผ่านเพจของบริษัทนะคะที่เพจเซรั่มคิวได้เลยนะคะตอนนี้ก็มีโปรนะคะโปรพิเศษห้าขวด หนึ่งพัน บาทนะคะแถมสบู่ฟรีหนึ่งก้อนด้วยค่ะ
โอเค โอเคค่ะ